สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mew Mook Channel นะคะ
เด็กต่างด้าวที่ไหนปะเนี่ย
วันนี้นะคะ หนูจะมารีวิวบ้านคูบุกันนะคะ
อะไรอ่ะ <laughs> งง
จะมารีวิวบ้านนะคะ ที่เรากำลังสร้างว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนขึ้นเลยไม่ใช่นะคะแม่ขึ้นมานะคะ
อัปเดต
อย่างอื่นห้ามขึ้นมา แม่เหมียวขึ้นมาได้ค่ะ
อัปเดตนะคะ อ้าว คนนั้นคือใครคะเนี่ย อันนี้คือเจ้าที่
คือ นางแบบ เจ้าที่ค่ะ
<laughs> โอเคไปค่ะ พี่หมิวเดิน ไปจ้า
แม่ขึ้นมาได้นะคะ คนอื่นห้ามขึ้นมากิน
นั่งโซฟาอยู่
อ๋อ โซฟา
แล้วมานั่งอะไรหน้าห้องฉันคะ
อ้าว ตอนนี้นะคะ อัปเดตบ้านกัน
เราจะมาดูที่แตกต่างเลยก็คือห้องแม่นะคะ ห้องแรกเรามาดูกันเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังก่ออิฐเสร็จแล้วนะคะ
ก่ออิฐแล้วนะคะ ทำโครงหลังคา นู่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ
นี่
คือตอนนี้กางเกงน้องมุกข้างหลังเปิดแล้วอะ
ทุกคนดู คือเอาจริงๆอ่ะมันโล่งนะทุกคนแล้วก็โปร่งมากพอคิดแล้วอ่ะเพราะว่ามันน่าจะเท่านี้หมดเลยเพดานดูสูงมาก สูงกว่าบ้านเก่ามาก
คือ เราจะไม่ใส่หลังคาใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นแบบ open door บ้านใต้หลังคาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คือตอนนี้ช่างเขาก่อผนังห้องแม่เรียบร้อยแล้ว
เออ
พื้นแม่เรียบมากเลยอ่ะ
นะคะ
ไม่มีอะไร
ก่อผนังนะ ไม่ใช่ว่าฉาบนะ ยังไม่เสร็จ
เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ก็คือมีหน้าต่างด้านข้างบานเล็กสอง
สองบานแล้วก็
แล้วก็บานใหญ่ด้านนี้นะคะ
หนึ่งบานนะคะ
โอเค นี่ก็จะเป็นห้องแม่ ไปห้องถัดไป
แล้วก็ mark ตำแหน่ง
มาตำแหน่งที่จะปลั๊กไฟแต่ละจุดของบ้านแล้ว
ปลั๊กไฟ โซ่หลงใช่ไหมว่า
แล้วก็ใส่วงกบ วงกบประตู
ประตู
เพราะว่าเขาต้องก่อฉาบอะไรอย่างนี้นะคะ ไปดูกันแต่ตอนนี้หลังคายังไม่ค่อยเรียบร้อย
สูงแล้วก็
เพราะว่าช่างกำลังมาแก้ให้เราอยู่
รื้อประมาณสามสิบแปดรอบแล้วค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
เราดูกัน
ไปห้องต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ
นี่ค่ะ ตอนแรกคือตอนแรกเราจะกั้นแยกใช่ไหมลูก แต่ทีนี้มันเล็กไปนะคะ เราก็เลยกั้นปิดด้านหน้า
คือ
แล้วก็ทำเป็นประตู
แล้วทุกคนรู้ไหมวันนั้นที่เขาประชุมกันไม่มีพี่หมิวค่ะมารู้อีกทีคือนึกว่าช่างก่อผิดค่ะ
โอเค ก็จะได้แบบนี้ เพราะว่ามันก็ดีแล้วใช่ไหมพี่หมิว
แต่คิดไปคิดมาคือมันดีแล้วใช่
ใช่ เพราะมันกว้าง พอเปิดเข้าไปห้องครัวปุ๊บ เราก็จะเป็น
สวิตช์ไฟ
นี่นะคะเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แล้วก็อันนี้เป็นประตูเลื่อน
ไหนสวิตช์ไฟอยู่ด้านนี้นะคะ
ไม่เห็นเปิดไฟเลย
แล้วก็ ด้านนี้คืออะไรคะพี่หมิว ด้านหลังพี่หมิว
เป็นประตูเลื่อนแล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำสองห้องนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันห้องแรก ห้องนี้จะเป็นของพวกเรา
สติ
ตัวนี้เราก็จะกั้นเป็นโซน
อาบน้ำอ่ะแห้งแห้งกับเปียก
อาบน้ำขึ้นมาใช่
อันนี้ อันนี้ก่อเสร็จแล้ว มันจะเป็น
ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ เพราะว่ามันจะมีอะไรมั่งลูก ตรงนี้จะเป็น
หลังคา
อ่างล้างหน้า
อ่างล้างหน้านะคะแล้วก็ชักโครก
ชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำ
โอเค
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะที่จริงอะ
ความจริงมันกำแพงประมาณนี้
เอาแบบทักทายกันได้
เป็นสไตล์แบบโปร่งแล้วก็อีกห้องนึงก็จะเป็นของ
ญี่ปุ่น ห้องของคนเดียวนะคะแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเพราะว่าห้องพ่อ
ก็จะมีกระมังใบหนึ่งนะคะ แล้วให้พ่อนั่งอาบตรงนี้
ดูแล
โอเค ของพ่อเราก็จะไม่แยกนะคะ โซนเปียกโซนแห้งนั่นเอง
ใช่
เดี๋ยวเราจะทำเป็นยกพื้นเอา
แค่ต่างระดับเฉยๆ
ยกสูง
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูอะไรคะพี่หมิว
เป็นประตูออกหลังบ้านนะคะ
ออกไปหลังบ้านนั่นเอง หลังบ้านเราก็จะกว้างมากเลยนะ
ใช่ อาจจะเปิดร้านทำลงทำเล็บไหม
ว้าย ไปจ้ะ
ได้หรือเปล่า
ไปด้านหน้าต่อ เดี๋ยวเราต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่
เหล็กก็ต้องระวังนะคะ
ก่อสร้างโอเค
จะมีสิ่งก่อสร้างเต็มเลย
มา ไปนำต่อไปห้องนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย
ห้องรับแข
ห้องรับครัว
ก
ห้องรับ
ห้องน้องห้องนั่งเล่นห้องรับแขกห้อง
ห้องรับแขกคนไทยห้ามเข้า <laughs> ไม่ใช่
รับจีนค่ะแล้วก็
อันนี้คือกว้างอยู่นะ ประมาณกี่เท่าไหร่นะลูก
หกคูณ
สามคูณสาม
หกคูณสาม
สามคูณหก
สามคูณหก
สามคูณหกนะคะ ก็จะกว้างประมาณนี้ เราก็อาจจะติดโคมไฟกับดาวไลท์ด้านบน
ใช่ประมาณยี่สิบแปดดวง
โอเคค่ะ เอาเลยค่ะ ให้ตาแตกกันไปเลยนะจ๊ะ
จริงๆอ่ะทุกคนดาวไลท์อ่ะเดี๋ยวรอถ้าเสร็จแล้วจะมาเล่าว่ามันเป็นยังไงตั้งแต่แรกนะ
โอเค มาห้องถัดไปห้องนี้ของคนสวย
ห้องพี่หมิว
ห้องคนสวยนะคะ
คือมันมีอะไรหลายอย่างมากค่ะห้องนี้เพราะว่ามันของไม่เสร็จ
มีโซฟา
ยังไม่เสร็จก็จะเป็นของพี่หมิวจะเป็นหน้าต่างด้านนู้น
ก็คือ บานบานเดียวนะคะ
เป็นบานใหญ่บานหนึ่งเลยแล้วก็จะมีปลั๊กไฟสามที่ที่เสียบไฟ
ใช่ ตรงหัวนอนแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นไว้เสียบตรงของ
ใช่พี่หมิวก็รีมาร์กไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็อันนี้
ใช่ อันนี้ห้อง ห้องพิเศษสุด
ห้อง ห้องพิเศษสุดนะคะ ก็คือเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าช่างเขากั้นไว้อยู่เราไม่อยากเข้าไป
มันแบบมันจะเข้ากันค่ะ
การคนเข้า
อ่าของน้องมุกมันก็จะเป็นในโซนด้านหน้านั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้หน้าบ้าน
ใช่หน้าบ้าน ทุกคนดูหน้าต่างหนูคุณทุกคนต้องอลังอ่ะอลังมาก
เอาเรียก
คือน้องมุกจะ น้องมุกจะออกจากห้องตรงช่องนู้นนะคะทุกคน
ชอบ
ก็คือของน้องมุกมันจะอยู่ด้านหน้าไง มันก็ต้องมีหน้าต่าง
ใช่
แล้วก็ในส่วนของ
นอร์ดิก
ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูก
อันนี้อันนี้คือเลยนี้ก็คือหน้าบ้านสุดแล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นไปข้างล่าง
อ๋อเป็นหน้าบ้าน
หน้าต่าง
ก็ลงบันไดไปแล้วตรงบนด้านบนเขาก็จะต่อเป็นอะไรนะ ชายคาออกไปใช่ไหม
แล้วก็เป็นห้องใต้หลังคา ไม่มี ไม่ได้ไม่มี
<laughs> ห้องใต้หลังคา
อยากทำมากแล้วทุกคนตอนแรกก็อยากทำแบบนั้นแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะคะ
เอาไว้เลี้ยงจิ้งจกให้น้องมุก เอ้ย ไม่ใช่
ได้ทำหน้านะคะทุกคนไม่ไหว
กลัวจิ้งจกนะคะ น้องมุกกลัวจิ้งจก
จิ้งจกตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
โอเคก็จะประมาณนี้
มา
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่ามา
ไม่ถ้าบ้านเสร็จก็จะซื้อยากันจิ้งจก
เอาจริงเหรอ
อ๋อวันนี้มามาอัปเดตด้วยมาอัปเดตของว่ามีอะไรมาส่งแล้วบ้าง
มาดูด้านหน้า อ่า ของที่มาส่งแล้ว เตรียมที่จะทำ
อันนี้จะเป็นที่ยึดฝ้าหรือกันเพราะว่ามันต้องยึดกับฝ้านะคะ
โอเค ก็มีของมาส่งแล้วก็จะมีเป็นอะไรนะ
อันนี้อะไรอย่างหนึ่งไม้ชายไม้เชิงชาย
ไม้เชิงชาย ไม้เชิงหญิงไม่ได้เหรอ
น่ะหนูเล่นวันแรกที่มาส่งหนูก็เล่นอย่างนั้นแหละ
โอเค แล้วก็จะมีบล็อกเรียกไว้ก่อสร้างนะคะ
ใช่ค่ะ
อ้าว คนงานก่อสร้างยังไม่กลับเหรอนะ คนหนึ่ง ไม่กลับบ้าน โอ๊ย ตกใจนะคะ พิธีกรของเรา โอเค อันนี้ก็จะเป็นหลังคาของเราที่สั่งมาแล้ว
ไม่ใช่ชีสไม่ใช่
เป็นอะไรนะ สีอะไรนะ
สี
สีอะไรนะคุณพ่อ
สี
เทาพยักหมอก
เทาพยักหมอกนะจ๊ะ นี่เป็นประมาณนี้
อุ้ย
เอาตีกันแล้วนะคะทุกคน
อู้ ลงโอกาสอ่ะ
น้องมุกเป็นหมาเหรอ โอเค นี่ก็จะเป็นโดยรวมนะคะ หน้าบ้านเราใช่ไหมคะ พี่หมิวมาทางนี้แล้ว นี่นะจ๊ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วนะคะ บ้านของเราอัปเดตนะคะวันนี้
แล้วก็มีภูเขาทองอยู่ด้วย
ไม่ใช่ โอเคค่ะ ไว้ติดตามกันนะคะ เรื่อยๆว่า มา
จะเป็นยังไงนะคะจะเสร็จเมื่อไหร่เรามารอดูกัน
โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย